จ้าสวัสดีนะจ๊ะทุกคนจ๋ามาพบกับหนิงแล้วจ้าในสไปตุรกีเนาะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะทุกคนจ๋าเราก็จะมาพูดถึงเรื่องทั่วๆไปเนาะก็แบบว่างๆนะคะทุกคนจ๋าแบบ ไม่รู้จะหาคอนเทนต์อะไรมาลงเนาะเพราะว่ามีความรู้สึกว่าไม่มีสมองนะช่วงเนี้ย <laughs> มาจ้ะทุกคนจะเอาคอมเมนต์พี่คนนี้แก คอมเมนต์มาเนาะ มาเหมือนแบบมาก็เหมือนพูดคุยเลยนะทุกคนจ๋าผู้ชายตุรกีเจ้าชู้มากนี่คือเรื่องจริงอย่าคิดมากเขามีได้ เราอย่าสนใจเราหาเงินได้และเลี้ยงตัวเองได้อย่างง้อผู้ชายพวกนี้แกพูดมาอย่างนี้เนาะ อันนี้พี่แกก็พูดถูกนะจ๊ะว่าผู้ชายตุรกีเจ้าชู้อันนี้มันก็คือเรื่องจริงนะผู้ชายตุรกีเจ้าชู้มากแต่ว่า มันก็เป็นเรื่องปกติเนาะเขาอาจจะไม่เจ้าชู้หรอกแต่เขาอาจจะแบบหาคนที่จริงใจหรืออะไรแบบเนี้ยแบบมันเป็นโลกออนไลน์เนาะพี่เนาะมันก็จะแบบหาจริงใจก็ค่อนข้างยากเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนาะพี่เนาะมันก็แบบยังไงอะ ถ้าเป็นเราอะเราก็ต้องเล่นแบบนี้เหมือนกันเนาะถ้าเป็นผู้หญิงเราใช่ป่ะผู้ชายก็ต้องเล่นแบบนี้มันก็เป็นเรื่องปกติเนาะหนูสำหรับหนูคิดว่าแบบนั้นเนาะมันต้องมีบ้างที่จะเจ้าชู้บ้างอะไรบ้างเพราะมันก็เป็นเรื่องปกติคนเราก็ต้องหาจนตัวเองถูกอกถูกใจเนาะถึงจะลงหลักปักฐานใช่ไหมล่ะ ก็เหมือนคนไทยอ่ะคนไทยก็อยากได้แบบ คนที่เลี้ยงเราได้ดูแลเราได้อะไรเราได้อะไรแบบเนี้ย เขาก็ต้องแบบเหมือนต่างคนก็ต่างที่จะแบบหาเนาะแต่ว่าในโลกออนไลน์อ่ะพี่มันก็จะแบบว่า หายากนิดนึงเนาะคนจริงอกจริงใจอะไรแบบเนี้ยมันก็จะหายากนิดนึงเนาะมันก็เป็นเรื่องเจ้าชู้เป็นเรื่องปกติผู้ชายไทยก็เจ้าชู้ก็เยอะแยะถมไปใช่ไหม ผู้ชายไม่เจ้าชู้ก็เหมือนงูไม่มีพิษนะทุกคนจ๋าคนแด้ ต่อไปเรื่องจริงอย่าคิดมากนะคะทุกคนแกบอกว่าอย่าคิดมากเนาะอย่าไปคิดมากอันนี้เรื่องจริงนะไม่ต้องไปคิดมากถ้าคิดจะคบกับผู้ชายตุรกีนะทุกคนไม่ต้องไปคิดมากนะว่า เราจะเจอคนดีไหมเราจะเจอคนไอ้นี่ไอ้นี่ไหมมันจะเกิดคำถามมากมายในหัวอกหัวใจเรา แต่หนูอยากจะบอกคุณพี่ตรงนี้นะว่าการเล่นโซเชียลหาผู้ชายบนโลกออนไลน์อ่ะมันก็มีบ้างค่อนข้างที่จะแบบว่าเจอคนจริงบ้างไม่จริงบ้างมันเป็นเรื่องปกติเนาะจ้ะเพราะว่ามันเป็นโลกออนไลน์นะมันไว้ใจไม่ได้เนาะมันหลอกลวงกันก็เยอะนะพี่เนาะเพราะฉะนั้นแล้วนะสาวไทยเราต้องมีสติในการเลือกหาหรือคบผู้ชายนะคะทุกคนจ๋า เราอย่าใส่ใจนะคะไม่ต้องไปสนใจถ้ามันไม่ดีเราก็หาใหม่ไม่ดีก็หาใหม่ ถือคติไว้นะพี่หาจนได้ดีคุณจ้าพี่น้องเนาะหาจนได้ดีถ้ามันไม่ดีเราก็ไม่ต้องเอามันก็เป็นเรื่องปกติไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องไปเสียใจนานหรืออะไรแบบหาจนได้ดีนะพี่น้องเนาะ แล้วก็อีกอย่างนึงแกบอกว่าเราเลี้ยงตัวเองได้อย่าไปง้อผู้ชายนะคะสำหรับคนที่แบบว่ามันก็จะมีอยู่สำหรับหนูนะหนูคิดว่ามีคนอยู่สองประเภทประเภทแรกก็อยากได้ผู้ชายเพื่อที่จะให้ผู้ชายเนี่ย เลี้ยงดูรับเลี้ยงเรา ดูแลเราได้หรืออะไรต่างๆได้เนาะผู้หญิงประเภทนี้ก็จะประมาณว่าอยากให้ผู้ชายมาดูแลเราอะไรประมาณนี้เนาะดูแลเราเลี้ยงดูเราอะไรประมาณนี้ นั่นก็คืออีกจะประเภทหนึ่งเนาะ ที่แบบว่าไม่เป็นไรไม่มีเงินก็ไม่เป็นไรดูขอให้ดูแลเรารักเราจริงอะไรแบบเนี้ยไม่ตบไม่ตีเหมือนมาดามหนิงเนี่ยเนาะหนูก็ไม่ขออะไรมาก แต่ไม่ต้องมาตบมาตีหนูอะไรแบบเนี้ยขอให้เลี้ยงหนูให้หนูมีอยู่มีกินอะไรประมาณนี้เนาะแต่อย่างมาดามหนิงเนี่ยก็จะคิดสองอย่างเนาะอย่างที่สองเนาะเนาะจ้ะ ก็คืออย่างที่สองก็คือ หวังเงินเขาอยากได้เงินเขาอะไรแบบนี้เนาะก็จะมีสองประเภทอยากได้เงินเขาถ้าอยากได้เงินเขาก็ต้องคิดเยอะๆหน่อยเนาะเพราะว่าผู้ชายเดี๋ยวนี้เขาก็ฉลาดขึ้นเยอะถ้าเจอผู้หญิงบนโลกออนไลน์มันก็เป็นเรื่องปกติที่เขาจะหา เป็นเรื่องปกติที่เขาจะหา ผู้หญิงที่เหมาะกับเขาหรือว่าอะไรกับเขาแบบนี้พี่มันเป็นเรื่องปกติขนาดพี่ยังอยากได้ผู้ชายที่เหมาะกับพี่แล้วก็รักพี่อะไรแบบนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆสาวไทยคนไหนอยากได้ประเภทไหนก็ค้นหาลองค้นหาดูแล้วก็เลือกดูอย่างที่เราอยากได้นะจ๊ะ ถ้าอยากได้รักแท้ก็พยายามค้นหาต่อไปเนาะก็ค่อนข้างที่จะหายากนิดนึงแต่ถ้าอยากได้เงินเขาก็ยิ่งหายากเข้าไปใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ มันก็จะยิ่งหายากเข้าไปเต็กเนาะพี่น้อง เพราะว่า ประเทศตุรกีนี่ไม่ได้ประเทศที่ร่ำรวยเนาะถ้าอยากได้ถ้าอยากขุดทองก็ต้องไปแถบยุโรปเนาะอันนี้หนูพูดถึงนะแต่ยกตัวอย่างมาดามหนิงเนี่ยอยากได้ทั้งสองอย่างเนาะอยากได้ทั้งรักแท้ <laughs> แล้วก็อยากได้ทั้งเงินเขาอะไรประมาณนี้เนาะมันเป็นความอยากได้เนาะของแต่ละบุคคลอย่างหนูเองหนูก็อยากได้ทั้งสองอย่างเนาะหนูมีความโลภเยอะหนูอยากมีความอยากได้เยอะอยากได้ทั้งเงินเขาอยากได้ทั้งความรักอยากได้ทั้งให้เขาดูแลเราอะไรประมาณนี้เนาะ การที่เราไม่ง้อผู้ชายอ่ะ หรือเราจะมีคุณค่าถ้าเกิดเราทำมาหากินเองได้มันไอ้นั่นมันก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะมันก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะทุกคนจ๋ามันก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับผู้หญิงเราเนาะที่เราไม่ต้องไปง้อผู้ชาย ไม่มีผัวแต่เรามีเงินแค่นั้นก็คือจบอะไรประมาณนี้เนาะผู้หญิงไทยก็บางคนก็จะคิดประเภทนี้แต่ผู้หญิงไทยอ่ะบางคนอ่ะเขาก็ไม่ได้อยากได้เงินอยากได้ความรักอะไรแบบประมาณนี้บางคนก็อยากได้ความรักแต่ไม่อยากได้เงินก็มีมันก็มีหลายรูปแบบหลายอย่างนะพี่เนาะเพราะฉะนั้นแล้วนะพี่นะอยากได้แบบไหนอะไรยังไงหาเอาเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเราสิทธิใครสิทธิมันชอบแบบไหนหาแบบนั้นเนาะไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายนะจ๊ะทุกคนจ๋าเพราะฉะนั้นแล้วผู้ชายตุรกีเจ้าชู้แน่นอนเนาะเพราะบนโลกออนไลน์ผู้หญิงไทยก็ยังเจ้าชู้อย่าว่าเจ้าชู้เลยเขาเรียกว่าเลือกดีกว่าเนาะเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราเองเนาะพี่น้องเนาะอย่าว่าเจ้าชู้เลยผู้ชายตุรกีก็เช่นเดียวกันเขาก็อยากได้ผู้หญิงที่จะมาดูแลเขาได้ที่จะมาเป็นแม่บ้านแม่เรือนให้เขาได้เขาก็พร้อมจะ support ดูแลเราอะไรประมาณนี้มันก็มีหลายหลายกรณีเนาะหรือผู้ชายบางคนที่มีเมียอยู่แล้วที่แอบไปเล่นบนโลกออนไลน์ก็มีอีกเยอะแยะมากมายเนาะพี่น้องจ๋าเพราะฉะนั้นแล้วสาวไทยเราจ๋า อย่างที่มาดามหนิงบอกนะคะ มีสติ สติต้องมานะจ๊ะ สตังค์ไม่หายนะจ๊ะทุกคนจ๋า สติมีสตังค์ครบนะจ๊ะทุกคน <laughs> นะคะพี่ๆอย่าไปหลงในความหล่อคำหวานของเขานะจ๊ะทุกคนจ๋า ถ้ายิ่งหลงในความหล่อของเขาหลงในคำหวานของเขาชีวิตพังนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนาะสติดีที่สุดนะ แล้วคลิปต่อไปนะคะ ทุกคนจ๋าหนูจะมาพูดเรื่องแม่ผัวเนาะแม่ผัวกับลูกสะใภ้คลิปเนี้ยหนูขอเอาแบบเบาๆง่ายๆเนาะเพราะว่ามีพี่หลายๆคนก็จะแบบเน้นถามหนูว่าทำไมผู้ชายตุรกีถึงได้เจ้าชู้จัง อันเนี้ยหนูก็คือหนูไม่สามารถที่จะบอกได้เนาะว่า ทำไมเขาถึงเจ้าชู้หนูก็บอกได้เท่าที่หนูได้เรียนรู้มามีประสบการณ์จากประสบการณ์จริงว่าทำไมผู้ชายตุรกีถึงได้เจ้าชู้เพราะว่าหนูอยู่ที่นี่หนูก็จะเห็นหนูก็จะพอจะรู้ใช่ไหม แล้วที่ใครบอกว่าไม่รู้จริงอย่าพูดรู้จริงหรือรู้ไม่จริงอะไรประมาณเนี้ยคือบนโลกใบนี้ไม่มีใครรู้จริงทุกอย่างแน่นอนเนาะทุกคนจ๋าหนูก็รู้เท่าที่หนูเห็นเท่าที่ประสบการณ์ที่หนูรู้เห็นมาเนาะพี่น้องทุกคน เพราะฉะนั้นสาวไทยนะจ๊ะมีสตินะจ๊ะไม่ใช่หลงผู้ชายหัวปักหัวปั๊มแล้วมาฟังหนูแล้วก็บอกว่าให้ว่าก็บ่จริงแบบนี้ไม่ได้นะคะเพราะแต่ละกลุ่มแต่ละก้อนแต่ละบ้านแต่ละผู้ชายแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันเนาะพี่น้อง มันไม่เหมือนกันแต่ละคนเนี่ยเขาก็อาจจะถูก อยู่ที่ดีๆสิ่งแวดล้อมดีๆเขาก็สติปัญญาหรือการกระทำพฤติกรรมเขาก็อาจจะดีแต่บางกลุ่มก็อาจจะแบบว่าอยู่ในที่ที่ไม่ดีพฤติกรรมหรืออะไรแบบนี้เขาก็อาจจะไม่ดีตามสิ่งแวดล้อมหรือสิ่งที่เขาถูกปลูกฝังมาก็เป็นไปได้เนาะเพราะว่าประเทศตุรกีแต่ละบ้านแต่ละเมืองเหมือนเมืองไทยเราเนาะถูกปลูกฝังในที่ดีเขาก็รักครอบครัวถูกปลูกฝังที่ไม่ดีเขาก็ไม่รักครอบครัวมันก็เป็นเรื่องปกตินะจ๊ะมีทุกชาติที่อยู่ในโลกใบนี้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นแล้วมาดามหนิงเองอย่างที่หนูบอกหนิงก็ไม่ใช่ Google นะคะแต่หนูพร้อมที่จะตอบคำถามให้ทุกคนได้ เป็นบางเรื่องบางอันถ้าเกิดไม่ได้นะหนูก็จะมาหาข้อมูลมาตอบทุกคนใครอยากให้หนูทำคลิปแบบไหน เขียนใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะคะห่างหายกันไปนานเนาะกับคลิปข้อมูลอะไรต่างๆพวกนี้เนาะใครชอบแบบไหนอยากให้หนูทำคลิปแบบไหนเขียนใต้คอมเมนต์ไว้เลยค่ะ นะคะหรือใครมีข้อมูลแย้งว่าหนูพูดไม่จริงอะไรแบบนี้ก็ให้เขียนใต้คอมเมนต์มาได้เลยจ้า สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนูด้วยนะคะทุกคนจ้าเพราะว่าหนูก็ห่างหายเป็นนานไปเกือบเป็นอาทิตย์เนาะไม่ใช่อะไรนะทุกคนจ๋าหนูก็มีสมองจากช่วงเนี่ยสมองหนูบ่ค่อยแลนหนูก็ย่างหาแต่เลาะเนาะหาแต่จอบเบิงแต่ผู้บ่าว ชีวิตหนูมันมีแค่นี้เนาะ <laughs> หาสาระไม่ค่อยมีแต่หาเรื่องผู้ชายนี้เยอะแยะไปหมดนะทุกคนจ้าวันนี้หนูขอขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เข้ามาชมอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนิงด้วยนะคะ ฝากมาเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะวันนี้บ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ Görüşürüz บ๊ายบาย